สวัสดีครับสาระพันคลิปมาต่อ Zoomer X เอาข้อมูลสำคัญสำคัญนะครับในการ replay อย่างเช่นเบอร์หัวเทียนนะครับ แม้แต่ตัวผมก็จำไม่หวาดไม่ไหวนะครับรถหัวเทียนคนละเบอร์ มันไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แก้ปัญหาโดยเอาหัวเทียน CR8 ของโซนิกไปใส่อย่างเดียวไม่ได้นะครับ มันใส่กันได้ก็จริง ก็เดี๋ยวจะเป็นการเพิ่มปัญหาแล้วก็หาสาเหตุไม่เจอในการซ่อมนะครับ ก็เอามาบางส่วนนะครับ ระบบจุดระเบิด ทรานซิสเตอร์เต็มรูปแบบนะครับกล่องมันก็คงจะรวมอยู่ใน ECM นะครับ สตาร์ททั้งเท้าทั้งสตาร์ทไฟฟ้านะครับ ระบบไฟชาร์จเฟสเดียวจาก alternator นะครับ Regulator Rectifier นะครับ แผ่นชาร์จนะครับ SCR ใช้ SCR ก็เป็น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ คล้ายๆกับทรานซิสเตอร์นะครับ เฟสเดียวเรียงกระแสครึ่งคลื่นนะครับ แสงสว่างนี่ ไม่ต้องแปลงนะครับ เป็นสายสีเหลืองก็เอามาจาก alternator แต่ต้องเข้าไปแผ่นชาร์จก่อนเพื่อจะรักษาระดับไฟไม่ให้หลอดมันขาดนะครับ ตัดไฟทิ้งช่วยนะครับ ออกมาก็รอบสูงๆก็ไม่น่าจะเกิน 14 โวลต์หลอดไฟทนได้นะครับ แบตเตอรี่ YTZ ทำไม 24 โวลต์4 โวลต์ YTZ 4V นะครับ 12 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ เบอร์อันนี้เบอร์มันนะครับ YTZ 4V 12 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ ใส่ 5 แอมป์ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ 4 แอมป์นะครับ บาง ยี่ห้อเขาผลิตออกมา 4 แอมป์นะครับ เพื่อเราได้สตาร์ทแรงๆหน่อยนะครับ สตาร์ทไฟฟ้านะครับ ฟิวส์หลัก 15 แอมป์ 1 ตัว พร้อมอะไหล่นะครับ มันก็จะติดอยู่ฝาครอบ น่าจะอยู่แถวแบตเตอรี่นะครับ ฟิวส์รอง 10 แอมป์นะครับ เบอร์หัวเทียน CPR 8 EA นะครับ CPR 8 EA 9 นะครับ ยี่ห้อ NGK ถ้าเป็น Nippon Denso นะครับ U24 EPR 9 นะครับ กรณีรถ ขับวิน รถขับวินขับทางไกลเราเปลี่ยนเบอร์ให้มันหน่อยนะครับ เมื่อกี้ CPR 8 EA 9 เราเปลี่ยนเพิ่มเบอร์นะครับ ยิ่งเบอร์มากหัวเทียนจะเย็นนะครับ เบอร์น้อยหัวเทียนร้อนนะครับ CPR 9 EA นะครับ NGK ส่วนมาก Honda ก็เลือกใช้2ค่ายนี้นะครับ NGK กับ Nippon Denso Nippon Denso เทียบเบอร์ U27 EPR 9 นะครับ ระยะห่างเชือกหัวเทียนก็ประมาณ1ใบเลื่อยตัดเหล็กนะครับความหนา มาตรฐาน ถ้ามี feeler gauge วัดนะครับ 0.8 0.9 มิลลิเมตรนะครับ หมายเลขเครื่องกับหมายเลข ตัวถังนะครับเวลาไป ต่อทะเบียน นะ ขนส่งให้มาขูดเองหมายเลขเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับตรงแถวล้อหลังใต้ ชุดสายพานนี้นะครับ หมายเลขตัวถังอยู่ที่คอรถนะครับตามรูปเลยนะครับ โช้คอัพหน้าเป็นโช้คหัวกลับนะครับ แม้แต่ตัวผมเองยังไม่เคยถอดนะครับ กรณีซีลโช้ครั่วนี่ก็คิดว่า พอสมควรนะครับเดี๋ยวผมค้างไว้ให้เห็นอุปกรณ์ เรียงตามชิ้นส่วนเยอะนะครับ โช้คหัวกลับ รุ่นนี้นะครับ พากัน วิศวกรพากันออกแบบก็ว่ามันดีอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ ก็ รุ่นนี้ใส่เทคโนโลยีเข้าไปเยอะมากนะครับหลายอย่างเลยนะครับ ทั้งคอมไบเบรกทั้งโช้คหัวกลับทั้ง วงจร ไฟต่างๆนะครับ การถอดยังไงถอดออกมาแล้ว มีชิ้นส่วนอะไรมั่งนะครับ เห็นไหมครับรายละเอียดเยอะก็มีปัญหาการถอดก็ สามารถ ส่งข้อมูลให้ได้กันรายละเอียดนะครับก็น่าจะเป็นทางไลน์นะครับ add ไลน์ แล้วก็ส่งให้ ฟรีๆนะครับ เอาไป เดี๋ยวไปถอดอะไรเป็นอะไรโช้คนะครับโช้ค พอสมควรนะครับ ไม่ง่ายเลยนะครับ นี่เทคโนโลยีหนึ่งนะครับ การปรับตั้งค่าระดับความสูงนะครับ เดี๋ยวจะให้รายละเอียดอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะครับ Altitude Setting นะครับ Zoomer X น่าจะเป็น Zoomer X รุ่นแรกรุ่นถัดๆมาก็น่าจะมีนะครับ ประเทศไทย ก็สูงสุดอยู่ที่ดอยอินทนนท์นะครับเขาก็เทียบกับ ระดับน้ำทะเลนะครับ มันก็จะมีแรงกดอากาศที่แตกต่างกันทำให้ วิศวกรนี่ใส่รายละเอียดเข้าไปเยอะถึงขนาดที่ว่า ขนาดนี้นะครับ มีเกี่ยวข้องกับ ระดับความสูงแรงกดของอากาศนะครับ สังเกตถ้าเราขับรถขึ้นเขาหูอื้อเลยนะครับ มันก็มีผล กับการ จุดระเบิดการเผาไหม้ของเครื่องยนต์นะครับ ก็จะ กล่อง ECM ก็จะ ทำงานแบบ ทำยังไงให้มันเข้ากับสภาพแรงกดดันของอากาศตรงนี้เดี๋ยว มีคลิปรีเพย์รายละเอียดอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เคยลงไปแล้วนะครับ ส่วนของ mechanic นะครับ การใส่ตุ้ม เม็ดคลัตช์แรงเหวี่ยงนะครับ มันก็จะมี ด้านที่มีแผ่นยางหุ้มนะครับ แล้วก็ด้านที่เป็นเหล็ก โชว์เยอะนะครับ มันต่างกันนะครับ ใส่ให้ถูกด้านนะครับ ในทิศทางการ หมุนของเครื่องยนต์นะครับ ว่ามันรับแรงปะทะด้านไหนนะครับ นี่คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งจะมีผลกับอายุการใช้งานของชามคลัตช์ตัวนี้นะครับ เอาไปแปลงใส่ค่ายอื่นก็ได้นะครับ เก็บรายละเอียดให้หมดเลยนะครับ mark ตั้งวาล์วนะครับ ก็มองภาพออกนะครับ อันนี้ใบพัดที่ติดกับล้อแม่เหล็กนะครับ ก็จะมี บากของแข้งแล้วก็มี mark อยู่ตรงนี้นะครับ มาโชว์อยู่กึ่งกลาง กึ่งกลางบากก็คือ ลูกสูบขึ้นสุดนะครับ ดูจังหวะให้ดีก่อนจะตั้งวาล์วนะครับ ดูดอัดระเบิดคาย บางที มันข้อเหวี่ยงมันหมุน2รอบนะครับ 4 จังหวะ ต่อการทำงาน1ครั้งต่อวัฏจักรนะครับ เพราะนั้นคุณ จังหวะคายกับจังหวะอัดต้องดูที่วาล์วก่อนนะครับ ก่อนจะตั้งวาล์วนะครับ ส่วน combine brake นะครับ combine brake ก็ เคยมีแฟนคลับขอมาก็ add ไลน์ก็ส่งไปให้นะครับ ไปปรับตั้ง น็อตตัวนี้มีปัญหาเลยนะครับ ไม่จำเป็นอย่าไปปรับนะครับ ผมก็ยังพยายามศึกษาอยู่ ศึกษาทฤษฎีแต่ปฏิบัติยังไม่ได้จับรถเลยนะครับ ซึ่งใช้ร่วมกับ คลิก110คลิก110 i Air Blade นะครับ คลิก 125 i ใช้เหมือนกันนะครับ ระบบควบคุมไอเสียนะครับ เพื่อให้ได้เกินค่ามาตรฐานยูโร 4 ยูโรอะไรก็ว่าไปนะครับ มันผิดกฎหมายนะครับ กฎหมายบังคับให้ควบคุมไอเสียนะครับ มอเตอร์ไซค์ ก็จะมีแผนผังให้ดูอย่างนี้นะครับ อันนี้อากาศบริสุทธิ์นะครับ เข้าไปห้อง ผ่าน คอลีดเข้าไปนะครับ ผ่าน ID ทำงานนะครับ ก็ เกิดความร้อนนะครับ ไอเสียจากการทำงานของเครื่องยนต์ก็จะต่อออกท่อหายใจนี่นะครับ ที่ ฝาครอบวาล์วนะครับ ก็จะวกกลับไปที่กรองอากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ย้อนกลับมาเผาไหม้ อย่างนี้นะครับ ท่อหายใจไม่ปล่อยทิ้งเหมือนรถสมัย ก่อนนะครับ ก็เอาไปเผาไหม้อีกรอบหนึ่งให้มัน เผาไหม้หมดจดสะอาดนะครับ หัวฉีดมัน ทำงานทำให้ค่าไอเสียน้อยอยู่แล้วนะครับ การเผาไหม้หมดจด นะครับ ไม่เหมือนคาร์บูเรเตอร์นะครับ นี่คือเหตุผล ทำไมต้องขับรถหัวฉีดกันนะครับ ใช้หัวฉีดกัน เพราะว่า ค่าไอเสียของกฎหมายก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ให้ไอเสียออกสู่ชั้นบรรยากาศน้อยที่สุดนะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีของ Honda อีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้คือ อุปกรณ์ที่ติดตั้งที่ตัว รถรุ่นนี้นะครับ ว่าอะไรอยู่ตรงไหน เมื่อกี้แผ่นชาร์จนะครับ สงสัยแผ่นชาร์จใช่ไหมครับ แผ่นชาร์จอยู่ตรงไหนเอ่ย รีเลย์หลักก็อยู่นี่รีเลย์หลักนะครับ กล่อง ECM แผ่นชาร์จอยู่ตรงไหน รีเลย์สตาร์ทอยู่ใกล้แบตเตอรี่ แบตเตอรี่อยู่ใต้เบาะ นะครับ ขั้วตรวจสอบก็อยู่ใต้เบาะนะครับ เลยหาแผ่นชาร์จไม่เจอเลยนะครับ ก็ค้างไว้ดู แผ่นชาร์จหาไม่เจอก็ ถ้าหาไม่เจอก็ น่าจะต่อ วงจรรวมอยู่ในกล่อง ECM นะครับ เดี๋ยวถ้าเจอก็จะมา พูดอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือแผนผัง ไดแกรมนะครับ PGM FI System Diagram Zoomer X นะครับ รายละเอียดก็เดี๋ยวดูคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับ Zoomer X ก็อาจจะหลายคลิปหน่อย ยาวๆหน่อยเพราะว่า รู้สึกการออกแบบวงจรไฟฟ้า ซับซ้อนนะครับ ก็จะพยายามอ่าน ตัวผมก็จะอ่านเอกสารให้เข้าใจแล้วก็จะนำมา present ให้ทุกท่านได้รับทราบอีกที ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับ เทคโนโลยีดีๆของ Honda นะครับขอให้ Honda ขายดิบขายดีนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ